ครับย้อนหลังไปถึงปี 2425 กับพี่น้องขอกันไว้ครับครูเติงผิดหวังพร้อมโดยสิงห์ฟืนฝืดจินแล้วบ่จำจ่ายมอบให้ช่วงนี้ครับผิดตกบกพร่องต้องกราบประทานอภัย นอนมือไกลหน้าผากเพิงบักครูเติงมันผิดหวัง และแสนเสสังโนโศกา เพราะว่าโต มีเงิน หน่อย ต้อยเอ้ยลาเป็นอย่างมาล่วงเติงและต้อยเอาเพิ่งมาจอใจบ้ากายให้ตายดิ้นกันเนาใน ต้อยหลอกให้เติงก็ละเมอคิดจนผิดหวัง ต้อยมาพังโนใจ บักเติงไป จนหมด สิ้น โอ้ยน้องแฟนดูกันแค้นแน่นอังในสงสารมาล่วงทำลายโลกใจผู้น้อยหลงไหลต้อยสาวงามบ้านผมเฮ็ดให้ผมนั่งเกอเธอลาบ่สนคนโซนี่โทครูอย่างพี่วุฒิแค่ปกส พี่เรียนนะไม่ถึงพมแม่และพ่อพี่เป็นชาวนา โอ้การดาวาสนาพี่เอื้อมไม่ถึง พี่นี้จึงเอื้อมไม่ถึงน้ำพึ่งพระจันทร์ต้อยละวันดังสวรรค์บรรจงส่งมา หมดปัญญาวาสนาของพี่ไม่มีพี่ดีแก้วแววแวมลำขาไปท่อแสงสองจ้าบนฟ้านั่งฝันผมเก่านั้นเคยรักเคยเคียงเพียงแต่เป็นความฝันผ่านไปเด้อน้องของเคยเล่นเป็นวันจันทร์สองเทิงผู้พี่ผู้น้องเคยได้หมดยินให้เบิดสิ้นสุดเสียงเพียงกลางบ่มีทั้งบรรจบพบกันวันนี้มีเพียงภาพความหวังข้างเก่ามันเป็นเงาสองล้อลงให้พี่ลอนเมื่อก่อนเราเคยรักกันสมบัติในหวังมันเลื่อนลอยแต่นี้พี่คงบุญน้อยเติงและต้อยจึงลอยจากกันเติงแล้วมันเป็นคนจนต้อยเขาสนร้อยโทปกสมสไม่โก้ร้อยโทรถโกที่แด แม่ของต้อยจึงห่อพ่อของต้อยจึงมองร้อยโทเขามีสีตรองพุ่มทองมาอวดพ่อตาต้อยจากต้อยจ้าต้อยจ้าวาสนาเติงนี้เป็นรองเติงจึงเฝ้าแต่แลมองมองต้อยผู้ลอยจากไกล ไหลไหลไหลน้ำตาเติงไหลกันไว้ก็ฟัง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 ความรักพังความหวังหล่นลงเออชมยงคนบ้านดงคงนั่งแต่ลอยรักหลุดลอยบุญพี่น้อยน้องต้อยจากลาลาไล่พี่นี่ไก่กูตั้งต้อยบ่เบิ่งฮอดหน้าลาแล้วบ่เห็นใจตั้งเส้นคือเติงสายดิบตายแต่มีชีวิตยางเดินเหินใดไปทั้งเป็นหรือว่าเว้นของไอของไทยกูเติงอาเสน่ห์ในเอ่ยต้อยจึงเลยลาถิ่มไล่ลางห่างเหินเอิ้นต้อยก็บอกหัวซาไปเจ้าเอ่ยต้อยจ้าคำลืมน้ำตาเถิงต้องไหลซึมมาเถิงร้องไห้ต้อยไกลจากนา หน้าต้อยก็บ่แนมอาแฮมต้อยบ่ได้ยินไฟนั้นเปรียบเหมือนเครื่องบินถึงมาน้อยก็คอยมองตามนั่งเก่งขึ้นงามน้องรามคุณนายร้อยโท นั่งเก่งโช ร้อยโทเคียงคู่ยุพินโอ้ไม่ดอกกระถินโอ้ไม่ดอกกระถินลืมสิ้นถิ่นเดิมบ้านนาข้าห้องเปิงครูเติงพิษวักวิบ้านพันขอลาอยู่ตามภาษาเซออยู่ตามภาษาเซอ สิงปืนปืนแก้ว